ล่าสุดเพิ่งขายไป 6 ใบราคาที่ตกมากที่สุด Chanel Gabrielle 130,000เหลือ 30,000 มีอยู่จริง <laughs> ตกไป 70%นะคิดดู ส่วนแบรนด์ที่แข็งที่สุดก็คือ Hermes Hermes เนี่ยยังได้ อย่างถ้า Birkin สมมติ 500,000อะอาจจะได้สัก 350,000 380,000เออคือหายไปสัก 30%ยังโอเคปะเป็นค่าแบบค่าใช้ เพราะกระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนนะทุกคน <laughs> คือใครที่คิดว่าเอ้ยซื้อกระเป๋าเก็บไว้ในห้องแอร์แล้วแบบราคามันจะขึ้นอ่ะมันไม่มีจริง เพราะว่าในยุคนึงมันอาจจะเคยได้ ต้องบอกว่าบางแบรนด์บางรุ่น และต้องเก็บดีมากๆ ประมาณว่าแทบจะแบบไม่แตะเลยไม่เอามาใช้เลย คือต้องบอกว่ากระเป๋าเนี่ยซื้อมายังไงมันราคาตกแน่นอนมันมีค่าเสื่อมนะคะ อยู่ที่แบรนด์ อยู่ที่รุ่น อยู่ที่ความนิยมในตอนนั้นสำหรับคนที่แบบจะซื้อของหรูตอนนี้ ถ้าเราซื้อมาแล้วเราแบบใช้งานก็โอเคแบบมันก็เหมือนซื้อมาเราได้ใช้มันก็คุ้ม แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วแบบไม่ได้ใช้มีเยอะเก็บเอาไว้ คิดว่าขายดีกว่า เก็บไว้ก็มีแต่แบบว่าค่าเสื่อมนะคะสำหรับกระเป๋าเนาะนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้หมอว่าเทรนด์ของพวกของหรูอะมัน drop ลงนะ วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็มองว่าแบบเขาก็ไม่ได้นิยมแบรนด์เดิมอีกแล้ว ส่วนใหญ่ตอนนี้เห็นแบรนด์ที่มาก็จะเป็นแนวแบบ quiet luxury สมมติแต่ก่อนเราหิ้ว Hermes Chanel เออรู้สึกว่ามันเก๋แล้วใช่ป่ะ ถ้าตอนนี้หิ้วอ่ะมันจะดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากๆ ดูแก่มาก เออวัยรุ่นตอนนี้เขาก็จะไม่หิ้วแบรนด์พวกนี้แล้วเขาจะไปฮิตอันอื่นแบบนี้ค่ะ แฟชั่นมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ ถ้าเราซื้อมาใช้ก็ยังไงคุ้มแหละ เพราะมันได้ใช้ แต่ถ้าไม่ใช้ขายไปเถอะขาดทุน ยอมขาดทุนดีกว่า